ตามวัดตามตลาดต่างๆ จะมีพระหรือเปล่าที่เดินถือบาตรแล้วขอเรี่ยไร
อืม เออ ครับ
คราวนี้มากับผู้หญิงด้วย
เห็นทั่วๆไปนี่ อ้าว
มาเดินขอเรี่ยไรค่ะ มีผู้หญิงตามมา นี่มีคนถ่ายคลิปมาได้นะคะ
อืม
ไปขอเรี่ยไรใครไม่ไปขอ ไปขอกับท่านผู้ใหญ่บ้านพอดีค่ะ
โอ้
แล้วอ้างว่าจะเอาเงินที่เรี่ยไรเนี้ยไปสมทบทุนสร้างหลวงพ่อคูณองค์ใหญ่ที่วัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมา
ครับ อ้าว
ผู้ใหญ่บ้านรู้ดีค่ะ ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกว่าหลวงพี่วัดอ่ะเขาไม่มีการเรี่ยไรบริจาคหรอกนะพูดต่อหน้าเลยค่ะ
อืม
เท่านั้นแหละหลวงพี่เดินหลบหนีไปเลยหายไปเล้ยค่ะ
โอ ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่ะ เพราะว่าทำให้ทางวัดเสียชื่อเสียง ท่านสนองนะคะไวยาวัจกรที่วัดบ้านไร่ก็บอกว่าที่วัดมีการสร้างหลวงพ่อคูณปริสุทธโธองค์ใหญ่
อืม เออ
ขนาดหน้าตัก สิบเก้า เมตร สูง ยี่สิบเจ็ด เมตรจริง แต่ก็สร้างไปแล้วรวบรวมเงินเรียรายกันไปแล้วตั้งแต่ต้นปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สร้างเสร็จแล้วเรียบร้อย ไม่มีการเดินเรียรายตามตลาดหรือว่าตามถนนแบบนี้ค่ะ
เออครับ เออ
ใครที่ทำแบบนี้ก็ถือว่าเสียหายแล้วคลิปนี้จริงหรือไม่จริงก็ไม่รู้
อื มครับ
พระจริงหรือไม่ก็ไม่ทราบค่ะเป็นการสร้างสถานการณ์อะไรเพื่อที่จะบ่อนทำลายอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบ
เออ
เพราะฉะนั้นแจ้งฝ่ายปกครองที่อำเภอด่านขุนทดไว้ก่อน
อืม
ประสานทุกหน่วยฝ่ายปกครองค่ะกำนันผู้ใหญ่บ้านให้เป็นหูเป็นตาว่าถ้ามีแบบนี้นะ ให้รู้ไว้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพอย่างแน่นอน
อืมครับ เออ
แล้วก็ขอแจ้งด้วยว่าวัดเนี่ยก็ยังไม่ได้วางแผนว่าจะทำบุญหรือว่าบริจาคกฐินอะไรต่ออะไรเลยค่ะทางวัดบ้านไร่เองจะทำอะไรเขาทำมีหลักการ
อืมครับ เห็นไหม อื
เขาไม่มาเดินตามตลาดตามบ้านตามอะไรแบบนี้หรอกค่ะ
ม เออใช่ๆ
ยังไงระมัดระวังกันด้วยนะคะ
เออ ครับ
เออ เยอะแยะต้องฝากทางสำนักพุทธแล้วล่ะ
เออ
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะคะ
เออใช่แน่ๆ อา ครับ คนเพียงแต่ว่าเอาผ้าเหลืองมาห่ม
ใช
ไม่รู้ว่าพระจริงพระปลอมก็ไม่ทราบได้นะครับ
่ ไม่ใช่พระซะละมั้ง
หลวงพ่อคูณท่านก็มรณภาพไปแล้ว ยังมีคนทำมาหากินกับท่าน
ค่ะ
แหมกูก็ตายไปแล้ว มึงก็ยังมาหากิน มึงระวังตกหมกไหม้นะ มึงไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดนะ ชาติหน้ามึงกลายเป็นเปรตได้เลยช้านะอีนาย
โอ้
กูจะบอกให้
อ่ะมีอะไรมาเคาะหัวไหมคะหลวงพ่อ
ถ้าเป็ด ครับฮะ
โอ้ยเหมือนเหมือ้นกันนะคุณสุวิทย์นะคะ
โอ คนนี้ไว้ใจยากจริงๆนะครับ
ค่ะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง